นอนผันหัวไปทางทิศตะวันตกจะเป็นอะไรไหมไม่ต้องมึงจะนอนทิศไหนก็นอนไปเถอะไม่ต้องไปปรับทิศ โอ้ย เมื่อวานก็ทีหนึ่ง ผู้บริหารเดอะมอลล์ พาลูกสาวมาให้กูด่า กังวลเรื่องทิศทางไม่กล้าหันตีนออกหน้าบ้าน กูก็ด่าให้เมื่อวานนี้เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนอยากจะนอนทางไหนก็นอนไปเถอะ กูเลยบอกเวลาเอากันไม่เห็นเลือกทิศเลือกทางเวลานอนเนี่ยจะเลือกทิศ Merry Christmas อ๋อวันนี้วันคริสต์มาสกูก็ลืมไปแล้วเนี่ย ว่าวันนี้วันคริสต์มาสกูก็ลืมวันลืมปีลืมคืนไปหมดแล้ว วันนี้วันคริสต์มาสนะ ขอถามบ่อยๆรถเสียบ่อยๆเกี่ยวกับแม่ย่านางไหมครับ ทำไมอ่ะถ้าแม่ย่านางทำให้รถมึงพังได้เนี่ยกูว่าไล่แม่ย่านางออกจากรถมึงดีกว่ามั้ง รถมึงพังก็เพราะมันเก่า ก็เพราะว่าอุปกรณ์อะไรมันไม่ดีมันไปเกี่ยวอะไรกับแม่ย่านางแม่ย่านางมันมีที่ไหนมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่า กูว่ารถพังไม่ใช่เพราะแม่ย่านางอะรถพังเพราะสมองมึงนั่นแหละ ขาดปัญญา รถพังเพราะแม่ย่านางโอ้โหกูเลยเชื่อเลยมึงก็ให้แม่ย่านางซ่อมให้สิ ดูลมหายใจตอนนอนทุกวันเวลาจะตายใช้วิธีนี้ถูกไหมคะได้ คนที่ทำงานเอาแมวมาเลี้ยงในที่ทำงานเสียงแมวร้องดังมากรบกวนมากรบกวนการทำงานค่ะจะบอกคนที่ทำงานยังไง บอกยังไงหมายความว่าอะไรวะ วันคริสต์มาสตามความเชื่อมีเรื่องราวเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าได้ตรัสกล่าวถึงไหมครับไม่มีชา โอ้โห วันคริสต์มาสมันเป็นความเชื่อของศาสนาคริสต์เขาศาสนาคริสต์เนี่ยเกิดหลังพุทธเจ้าพุทธเจ้าจะพูดถึงศาสนาคริสต์ทำไมล่ะ วันคริสต์มาสคือวันประสูติของพระเยซูคริสต์ แม่สามีชวนไปแก้ปีชง ไปแล้วปีชง เราไม่อยากไปจะปฏิเสธยังไงดีคะ ก็ไม่ไปก็แค่นั้นเอง ก็บอกเขาไม่ได้ชงก็แค่นั้นหนูไม่ได้ชงจ้าแล้วหนูก็ไม่เชื่อเรื่องปีชงด้วยจ้าก็บอกเขาไปเลยแค่นั้นเอง โทรศัพท์พังใช้ยี่ห้ออะไรดีครับแบบทนทนโนเกีย3310จ้า ยังมีขายเหรอครับกูไม่รู้ก็มันถามกูกูไม่รู้ว่ามันไม่ได้ถามกูว่ามีขายหรือเปล่ามันถามกูว่าโทรศัพท์อะไรทนกูบอก3310ล่วงกระเด็นเคสหลุดแบตกระเด็นออกมาซิมกระแทกออกมากูยังไม่เห็นมันพังเลย3310เนี่ยทนมาก ก็มันอยากได้ทนทนนะกูก็บอกว่าโนเกีย3310แค่นั้นแหละ ตีเลขแล้วกูตีปากให้ ช่วงนี้เหมือนกำลังถอย กำลังร่างกายเนี่ยเหมือนถอย ด่าไม่ค่อยออก หมายถึงว่ามันเงียบนานเหนื่อย เดี๋ยวนี้แป๊บๆเหนื่อยแป๊บๆเหนื่อย พยายามบอกสอนธรรมะให้เพื่อนแต่เพื่อนไม่ฟังไม่สนใจควรหยุดหรือบอกสอนต่อดีคะแล้วแต่เราเลยจ้า เฮ้ยเหนื่อย ด่าแป๊บเดียวเหนื่อยแล้ว สามีทะเลาะไป เขาไม่กลับมาหาเขาตัดเราแล้วหรือคะใช่จ้า เขาทิ้งมึงแล้วเขาเลิกกับมึงแล้วเขาไม่รับมึงแล้วเขาไม่เอามึงแล้วเขาเกลียดมึงแล้วเขามีเมียใหม่แล้ว เขาไม่ต้องการอยู่กับมึงแล้ว เขาอยากจะเดินออกชีวิตมึงไปนานแล้ว ตามนั้นนะ ไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีก ชั่วอนันตการ ชั่วนิรันดร์การ ทำใจจ้า ทำอะไรไม่ได้ทำใจ อยู่กับปัจจุบัน เมื่อวานไปบรรยาย ราชภัฏ จันทร์เกษมมา เด็กนักศึกษาน่ารักครูบาอาจารย์น่ารักต้อนรับขับสู้กันเป็นอย่างดีจัดแจงจัดเตรียมจัดการอาหารให้หมดทุกอย่าง ตอนเช้า ขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมมากเลย ที่ช่วยกูจะตอบไม่ตอบแล้วแต่กูนะ เสกตะปูเข้าท้องมีจริงไหมครับมันจะมีได้ยังไงมึงก็เพ้อเจ้อ คนที่ชอบเมียคนอื่นและเอามาเป็นของตัวเองทำซ้ำๆ แต่เป็นทอมบาปมาบาปจ้า ใช่เล่านิทานไม่ได้ด่านะกูเล่านิทาน เล่านิทานเรื่องควายให้ฟัง นกทำรังเราโยนไข่นกทิ้งได้ไหมยังไม่เป็นตัวบาปจ้า พูดกูไม่หยาบจ้าเขาก็ใช้กันจู่อย่าชาวเมืองทุกวันนี้เขาก็ใช้มึงกูกันจ้า มึงอย่ามาพูดว่ามึงกูเป็นคำหยาบนะเดี๋ยวกูจะตีปากมึงให้ อีพวกที่ชอบว่ามึงกูหยาบเนี่ยกูจะกระโถนตีปากดัดจริตเหลือเกินนะอีพวกที่บอกว่าคำว่ามึงว่ากูหยาบเนี่ย ท้องแบบทะลุยาคุมมา แฟนให้เอาออก บอกทางบ้านแม่ก็จะให้ออกเลี้ยงไม่ไหวไม่มีเงินหนูควรทำยังไงดีคะก็ไม่ต้องเอาออก ถ้ามึงเอาออกก็เป็นปาณาติบาตฆ่าสัตว์